อย่ายึดติดที่ตัวบุคคลคำนี้นะคะไม่ได้หมายถึงบุคคลภายนอก หรือว่าห้ามไปเชื่อคำพูดอะไรใครเลยนะคะ แต่คำนี้ที่จะบอกเนี่ยหมายถึงตัวเราเองค่ะคำนี้เนี่ยนะคะมันหมายถึงว่าเวลาที่เราได้เจอเหตุการณ์ดีๆ ดึงดูดผู้คนดีๆ ที่อยากเข้ามาหาเราหรือว่าสิ่งดีๆ ความมั่งคั่งสุขภาพดีโอกาสดีๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะชอบคิดว่าเฮ้ยมันเป็นเพราะเราฉันเจ๋งฉันเก่งฉันเลิศมันไม่ใช่ว่าเราจะไปชื่นชมตัวเองไม่ได้นะ แต่หมายถึงอยากให้เข้าใจแก่นจริง ๆ ว่าในตอนนั้นที่เราได้รับสิ่งดีๆโอกาสดีๆเนี่ยเพราะคลื่นความถี่ในตัวเรา มันเป็นเพราะว่าตอนนั้นเรากำลังอยู่ใน flow ของความซาบซึ้ง appreciate ชื่นชมเห็นคุณค่าในสิ่งต่างๆ มันก็เลยคือคล้ายๆว่าเป็นคลื่นความรักอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แล้วมันก็เลยทำให้สิ่งดีๆ โอกาสดีๆ ความมั่งคั่งมันเข้ามาในชีวิตเรา ถ้าเราคิดในยึดในตัวบุคคลก็คือตัวเราเนี่ยก็แบบเอ้ยฉันมันเก่งฉันมันไม่ต้องไปซาบซึ้งชื่นชมอะไรแล้วเพราะฉันมันเก่งเมื่อ10ปีที่แล้วปีที่แล้วหรือ3เดือนที่แล้วฉันทำโน่นทำนี่ได้ แต่ว่าให้กลับมาโฟกัสที่ now ปัจจุบันขณะเนาะว่าเฮ้ยแล้ว now ปัจจุบันเราเป็นยังไง ปัจจุบันเรา happy อยู่ไหมปัจจุบันเราอยู่ใน flow ของความแบบเห็นความสวยงามของโลกนี้ไหมอยู่ใน flow คลื่นสูงไหมมันก็ทำให้สิ่งที่ปรากฏอยู่ปัจจุบันตรงหน้าของเราเนี่ยมีแต่สิ่งดีงาม เพราะฉะนั้นไม่ต้องยึดติดที่ตัวบุคคลนะคะ แต่ให้โฟกัสที่คลื่นความถี่ในตัวเราจ้า